ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย เยี่ยมชมการดำเนินงานของศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง โครงการฟาร์มตัวอย่าง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาที่ 2 กาแฟศิลาเพชร ฐานการผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืด เมื่อเวลา 9 นาฬิกา พลตรียุทธชัย จันทรวิภาค ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย ได้เข้าเยี่ยมชมการดำเนินงานของศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง โครงการฟาร์มตัวอย่าง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาที่ 2 กาแฟศิลาเพชร ฐานการผลิตปลาน้ำจืด โดยมีพันเอก ดร. รัฐนนท์ รัตนโสภณ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ 31 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และกำลังพลให้การต้อนรับและนำพระสุนทรมุนีเจ้าอาวาสวัดมิ่งเมือง รองเจ้าคณะจังหวัดน่าน พร้อมหัวหน้าส่วนราชการเยี่ยมชมการดำเนินงานของศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง โครงการฟาร์มตัวอย่าง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา 2 กาแฟศิลาเพชร ฐานการผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืด และแปลงผักชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงในหน่วยทหาร หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 31 รับซื้อกาแฟของราษฎรที่ไม่มีตลาดรองรับในราคากลางตามท้องตลาด เพื่อนำมาแปรรูปเป็นกาแฟที่คั่วกลางและคั่วเข้ม ซึ่งเป็นการส่งเสริมรายได้ให้แก่ราษฎรที่ปลูกกาแฟ แต่ไม่มีตลาดรองรับ และยังเป็นการแก้ไขปัญหาให้กับราษฎรที่ปลูกกาแฟในพื้นที่บ้านสันเจริญ บ้านทรงคุณ และบ้านปางปก ทำให้ราษฎรมีรายได้เสริม สามารถดำรงชีพได้ตามปกติ และไม่ต้องวิตกกังวลกับผลผลิตกาแฟอีกต่อไป ซึ่งหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 31 นำมาแปรรูปและส่งขายยังท้องตลาดทั่วไป จึงขอเรียนเชิญนักท่องเที่ยวและผู้ที่สนใจแวะเข้าไปชิม หรือจะสั่งซื้อก็สามารถสั่งซื้อได้ที่หน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ 31 ในเวลาราชการ หมายเลขโทรศัพท์ 054 719 855 News24 ประสิทธิ์ สองเมืองแก่นภาพข่าว นิราช ทิพย์ศรี รายงาน